ไปนี่ได้ใส่น้ำเกลือไปแต่เช้าแล้วบ่เมื่อยนะ
มีมีเหือมีแห้งไปสอนแล้วเนาะ
เช้าเลย
มีแฮวไปซ่อน
เอ
ไป้
ยกะกุ้มแล้วซ้ำนี่เนาะ
เออ
ของกินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
ได้ฮอดกบเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมเด้อเพิ่มเติมมื้อนี้ก็พี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาทาง อ่าครอบครัวพ่อลูกห้าเพิ่นเนาะ เออสิมาแสดงความยินดีนำเพิ่นก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ อ่าเฮาเข้ามามื้อก่อนนั่นแหละเนาะก็ยังบ่ได้เข้ามาอีกเลยแล้วมาบัดนี้ก็เห็นว่า เออทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้แล้วเอาไม้เอาตอกเข้ามาเลยเนาะ เหลือแต่ นางลอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะยังบ่ทันได้ได้ ยังบ่ทันมีวิแววเลยนางลอยก็แต่ก็ใจเย็นๆเนาะเพราะว่านางลอยนี่เพราะว่าซื้อที่ซื้อทางไปแล้วหั้นนะเนาะก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเนาะที่ว่าคอย support และก็สนับสนุนให้การช่วยเหลือ เนาะทุกเคสทุกคนที่บ่าวลาวและก็ทีมงานไปถ่ายเนาะขอบุญขอบคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเนาะ ไป พี่น้อง มื้อนี้ เป็นมื้อวันพระวันศีลใดพี่น้องเอ้ย วันพระใหญ่เนาะวันนี้เนาะ เป็นวันพระใหญ่มื้อนี้ ก็มากันสามคนคือเก่าหั่นแหละเนาะ เพิ่นคือมีคันนั่นเออคันบางเบงแต่มือเนาะผูกแขนพุ่น อืม ถ้าจอดรถไว้อยู่นอกพี่แหละเนาะมันจัง สะดวกสบายเนาะ สิออกสิเข้าเข้าไปแล้วมันกลับรถเนี่ยถอยรถเนี่ย มีแต่ตอแต่ลักหั้นนะเนาะ โอ้ได้ไม้ได้ตอกมาแล้ว บ่าวส่วน สาวน้อย <coughs> ส่วนว่า นางร้อยเฮากะ ใจเย็นๆพี่น้องเลยเนาะ อืมไม่ ไม่สี่แปด อืม พอซ้ำนี่ เครื่องมันน่ะ
นั่งบ่ ดีแล้วมีหัวอยู่บาดเนี่ย
ทางใด
บ่ได้มาสองมื้อนี่เปลี่ยนแล้วนี่
อ่าสบายดีโอ้ยส่งบ่ได้ใส่บาดนี่
ขอบคุณ อ่ะหาใส่ส่งกันบ่
ไปไปใส่แล้วก็ไปผู้
อ่ะหาใส่ส่ง
ใส่แล้วก็ไปตู้ผู้
ไปหาซอนแม่มากิน
แม่ไปหากินบ่ โอ้
ไหวหันแล้วบ่
มีเหือมีแห้งแล้วไปหากิน
มีเหือมีแห้งแล้วบ่
ไปสอนอยู่ไส
เฮ็ดหัวยังอันนี้นะ
พี่มาตู้พี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ทรงใส่หยังให้ลูก ติดเหลืองติดแดงนี่แหละคลิปนี้ก็ดี อ่ะก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทางงาน บ่าวส่วนกับสาวอันน้อย สิได้มีเฮือนมีซ่านแหละเนาะก็ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีความหวังขึ้นมาแล้ว
น้ำใส่
อ่านะน้ำใสก็มี น้ำกินก็มีน้ำกินน้ำใสก็มีเนาะที่จริงก็ คันมีน้ำกอกมันก็สบายดอกน้ำกินก็ดีกินอยู่นี่ก็ได้
ถ้าเราไปกินน้ำเราก็ต้มกิน
อ่าคันเราบ่อยากกินดิบก็ต้มกิน แต่มันก็ยังดีกว่าเราไปกินน้ำมัน บวกน้ำหนองอยู่ แต่กว่าน้ำมันนี่ก็บ่ดีอีกเพิ่นว่า คันกินหลายก็มันอยากเป็นคราบหินปูน
แรกๆ
น้ำบาดาลนี่ก็ดี
มันเป็นน้ำเป็นน้ำคำมันก็บ่เป็นได้
มันบ่มีเครื่องกันตองเครื่องฆ่า
ตาเชื่อ
ฆ่าเชื้อ กินหลายก็เป็นคราบหินปูนเป็นอันน่ะ เป็นโรคไตว่า บ่าวส่วนเอาลูกให้เมียไปหากิน คือว่าแนวนั้น เบิ่งเป็นหยังผัวคือบ่ไปคือให้เมียไปเดี๋ยวบ่าวลาวสิสอบถามเอง หรือว่าเมียอยากสมัครใจไปเองบ่
ปานว่าตะลึงแล้วเนาะอันนี้
หรือว่าจังใดก็ถ้า พู้นแหละคำตอบจากบ่าวส่วนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไม้ผู้ค้าก็เบิดแล้วบ่ใส่หัวไม้มันแหละคันแนวนี้
บ่ได้เสือ คนคือบ่เสือ
มาเลย พี่จะมานั่งทางนี้ ไปนั่งข้างหน้าพอลูก
ตะโกนนาย
มื้อนี้อยู่กันแค่สามคนบ่
สามคนไปหาซ่อนปลาซิวเอ้ย
อ่าไปสอนปลาซิว
ไปซ่อนปลาซิวอ่ะ สบายดีบ่าวลาว
โดยโดยโดย
โดย
แล้วก็สบายดีเอ้ยไล่
โดยโดยสบายดี
แล้วสบายดีบ่าวจอย
โดยโดยโดยสบายดี
ไปสอนเนาะเมียไปหากินมื้อนี้
โอ้สำสิกินเนาะ
ให้ผัวเป็น
ไป
พ่อลูกอ่อน
จนบ่ได้ ไปจนได้พุ่นแหละกะว่า
แม่นบ่
โดย <laughs> สิได้กระปูบางเทื่อ
ไปจนได้กินเนาะ
ได้หยังก็แม่นเอาอันนั้น
โดยเอาบางเทื่อกบน้อย
กบน้อยก็ได้
ก็ได้
เออ
ก็บ่พอหลายโตหนึ่งสองโตนั่นไปหาซ้อนก็ได้
อยู่น้ำพอแล้วเนาะบัด
มาสักสักเลยธรรมดามาเฮานั่งลุม
บ่เป็นหยัง
บ่นั่งรถนั่งนั่ง กินข้าวแล้วพักกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กินยังบ่ทันได้มาแต่ไปหาสอน
เอาปิ้งไก่นี่
เห็นได้เอา
เอ๊ะ
เฮ็ดได้เอา
เอ๊ะเด้อ อ่ะขอบใจเด้อป้าเด้อ อ่ะขอบใจเด้อหลายเด้อ
ตัวเล็ก
ขอบใจบ่าวลาวเด้อ
ตัวล่า
ตัวล่าอันนี้นางพรไปแล้วนางพร
ไปน้ำแม่บ่
โดยนางนกพร นางพรน้องพรไปแล้วไปนำแม่เมื่อวานนี่ไปบะไปแก่เปลี่ยนชื่อชื่อบ่าวลาวเปลี่ยนให้แล้วไปแก้ปะเลยนางไอฮะจือเลยเบิดสุคนแล้วบัดนี้
บ่
<laughs> ได้ซื้อนำเมาลาวเบิดสู่คนหมดบ้านกลางหูหมด
อ๋อ
<laughs> ได้ซื้อใหม่
น้องพรเนาะ
น้องพร
พรโชคพรชัยก็ว่าไปโลด
ประมาณคือสัตว์ก็คือบ่สัตว์
โดย
น้องพร
อ้ำแม่อยากกินข้าวบ่นี่แม่ยังบ่มา
กินข้าวดีดอกกินข้าวแต่
เป็นแนวใดเมียสมัครใจไปเองบ่หรือว่า
บ่เราไปเองบ่บ่มีแนวกินแนวอยู่เราก็ไปหา
คือบ่ไปซะคือบ่ให้เมียอยู่เอาลูกเจ้าคือบ่ไปเอง
เราก็ เราเราบ่ให้ให้เราไปหาเนี่ย
ให้เราไปหาแหน่
<laughs> เฮาก็สิเอาลูกเปลี่ยนกันข้าเอาลูกแล้วก็เฮาอยู่
เปลี่ยนกันบ่ เออ
หาแยงสอน
เป็นจั่งใดเศร้าแล้วบ่
บ่ได้ไปหาเยื่องกบบ่ได้ใส่เบ็ดกบบ่ใส่อยู่เบ็ดกบน่ะ
ไปหาเยื่องเอาเขียดจะหน้าแถวนี่แถวหน้านี่ก็ไป
ลองโคมใหม่แล้วบ่
ยังบ่ทันได้ซื้อเบ็ดนี่
โคมใหม่เด้เอาไปลองแล้ว
ลองใส่หุง
ได้หยังแล้วบ่ได้กบได้ปลาแล้ว
จนบ่เหลือเขียดนำหมู่นี่
จนบ่
<laughs> ว่าแต่ค่ะ
เกลียด
มีเขียด
เกลียดจะรับ
เขียดจะหน้าแถวนี่ก็กล้าเน่ากลางคืนเดี๋ยวพอได้สิบโตยี่สิบโต
โพดดอกเฮ้ยได้โคมมาใหม่แล้วเขียดจนสิดับแล้วแถวนี้
เขียดจนบ่เหลือเลย
เออ
<laughs> แต่ว่าเด็กน้อยแฮ่งเยี่ยงดุบักหำแฮ่งเยี่ยงดุไปก็ได้เทื่อละห้าโตสิบโตพอได้กินพอได้ปิ้งให้เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กิน
อืม
<laughs> คือกัน
ตอนเที่ยงนี่ป้อนข้าวลูกแล้วบ่นี่
ป้อนเขาป้อนป้อนป้อนแต่เขากินแต่
บ่มีของกิน
บ่มีของกิน
ว่าโก้ย
อันนี้พอดีเลยค่ะ
อืมจะน่าจังเสีย
ปีกไก่
สะพอและลูกมันจังขาดสารอาหารคือผู้ใหญ่เพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย
เอาก็ลืมเอามาในถุง
กินอดๆอยากๆ
ลงจากถุงมัน
นั่นแหละอยากปลูกผักเบาเอ้ย <laughs> อยากได้
เมียเจ้าคือกันเพิ่นว่าขาดสารอาหารแบบว่า
โดยบ่ได้กินผักกินหญ้า
ได้ เพิ่นให้กินผักกินหยังแบบได้ของมาแล้วให้แกงเพิ่นว่าใส่ผักใส่หยังหมอเพิ่นบอกนะ
โดย โดยขาด
ครอบครัวนี่นะขาดสารอาหารเบิดเด้อยกเว้นผัว
โดยมัน
ขาดสารอาหารทุกอย่าง
ยกเว้นพ่อพ่อนี่มีซีนมีหนังกว่าหมู่อยู่ลูกกับเมียนี่ติ
ลูกลูกนี่คือว่า
นี่หมอนี่ผู้น้อยนี่
เมียนี่จ่อยย้อนกินนม
แม่นๆ
ผู้น้อยนี่
กินนมแม่นี่แม่นี่บ่
แม่นหมอนี่ไปอยู่นำแม่เด้มันก็เลยจ่อยคือแม่หั้นแหละ
เฮาเคยส่งนมให้มันนี่ส่งนมมันคือว่าเว้าใส่ผู้ใหญ่เพิ่นคือว่าเคยส่งนมให้มันนมกระป๋องนี่สิมันดูดเทื่อเดียวนี่หมดเลยกระป๋องหนึ่งมันไปดูดนมแม่นี่สิสองเทื่อก็พอแล้วดอก
อ๋อ
แห้งได้มันดูดในกระป๋อง
โพู้นมาแล้ว
กระป๋องใหญ่ฮะ
มาแล้วบัดนี้ผู้ไปสอน
โดยมาแล้ว
ไผ
แม่บ่กิน
ไปทางใดไปสอนทางใด
โอ้เพิ่นไปสอนใช่บ่
แถวน้องแถวห้องแถวจุกลุกจิกลิกแถวน่ะไปหาสอน
คือมาได้สิได้หลายอยู่บ่เบิ่งคุคือเบาแหว่งๆมาแท้
มัน ก็ได้
พี่พี่เอามาเบิ่งพี่
<laughs>
เอามาเบิ่งดูไปสอนน่ะ มาแล้ว
อาจจะไปสอนกับลูกบ่
มาจะไปสอนกับลูก
ไปช้อนหลายๆก็จะ
เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำแน่นี่ได้ยังอ่ะแม่บักกิมสิคุ้มปากลูกปากผัวอยู่บ่มาเบิ่งดูว้ายคันผัวไปก็ให้คุ้มปากลูกปากเมียได้อเฮ้ยเมียไปก็ให้คุ้มปากลูกปากผัว
อืมแม่กิมไปช้อนเบิ่ง
อ่า
หลายๆบ่แม่กิม
เอามาพี่ด้วยเอามาพี่ด้วยให้อาลุอันนั้นอาลุงเบาเล่าให้เบิ่งฮะ
บ่ได้อย่างหนึ่งให้มันได้อย่างหนึ่ง
อาลุงเบาเล่าสิเบิ่งนี่
อ่าบ่ได้
เนาะอาหมอ
ละหวกก็ให้ได้มักฮ้อยแนวนี้แหละเฮ้ยเนาะ
ให้เบาเบิ่งเนาะ หาลุงเบิ่งเนาะ
ไปนี่เลยใส่น้ำเกลือไปแต่เช้าแล้วบ่เมื่อยนะ
มีมีเหือมีแห้งไปสอนแล้วเนาะ
เช้าเลย
มีแฮวไปช้อน
เอ
ฟัง้
ยก็กุ้มแล้วซ้ำนี่เนาะ
อ่า
ของกินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
โอ
ได้อยู่
ได้ฮ้อดกบน้อยได้ฮอดปลา
มีเบิดอ่ะตายเห็นแม่แล้วหายโลด
มีครบทุกอย่าง
ถือว่า
มือมันได้ได้ไปมืออื่นได้บ่ได้ได้นะบัดเก่า <laughs> เฮิงเฮิงเทื่อหนึ่งได้
อ่ะ เออ เอาไปเฮ็ดแนวใดกินบาดนี่เอาไปอุไปแกง
อันโดยไปอุไปแกง
อ่า
เพิ่นแฮงบอกให้เจ้า ได้หยังมาให้แกงเด้อใส่ผัก
เอาเจ้าคุยกับเพิ่นเด้อเฮาสิแกงซอยอย่าเจ้าเมื่อย
ตำได้ นั่นเลย
เอาไปไปทอดก่อน
เออให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อ่ะเปลี่ยนก่อนอันนี้เฮาสินั่งกับเพิ่นก่อน
ผัวเมียหามาแหละผัวไปเฮ็ดเนาะ
แล้วก็ โดยแล้วก็เอาน้ำกินมาให้เพิ่นเด้อแม่บ่กิมในกระติกกระถัง
ผัวหามาเมียไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ยช่วยกัน
แม่น
อันนี้อันนี้เห็นแม่มากะฮ้องใส่แม่โลดนี่อยากไปนะแม่แหละ
ไปน้ำแม่
หิวนมบ่จักบักหำ
อยากกินนมแห้งขนาดกินนมนี่
โอ้ยอันน่ะหันนะค้างตัวน่ะนะพอดีหัวเลยบ่อนเป็น
อะไร
โยกนะ
โยกน้ำหั้นเนาะ
เออมีไม้เพิ่นเอามาให้บ่เล่า
โอ้ไม้กองน่ะบ่
โดยบ่าวแสนเอามาให้
อ๋อ
เพิ่นซื้อมาให้แล้วก็
ดีใจนำเด้อ
ดีใจนำ
ดีใจนำดีใจนำได้ละบ่ได้เลิกงามยามดีสร้างสิมาลงมือมื้อใดนี่เพิ่นบอกอยู่บ่
จังหวะ
ยังบ่ได้แจ้งมาบ่
ยังบ่ทันได้แจ้งก็ยังสิเตรียมงบจ่ายค่าซื้อไม้แปดล้านสี่แสนสามสิบพัน
หัว โอ้
ไม่
อันนี้ก็แจ้ง
บ่ได้หันบ่แปดล้านสี่แสน
ผู้หลักผู้ใหญ่บ่าวลาวเพิ่นมาสัมภาษณ์
จ่ายเบิดเลยติเนาะ
โดย
ว่าคันบ่จ่ายเขาบ่มาส่งฮอดพี่ดอก <laughs>
เอื้อยไลแล้วก็บ่าวจอย เออ
เออ
ก็
จ่ายเบิดเลยอาก็
ไม้ก็มีแต่ไม้งามๆไม้ไม้ย่างล้วนๆเลย
มัน
โอ
บ่ได้มีไม้ย่างผสม
้ โดยๆมีแต่ไม้เกรด
ทั้งหมดไม้ก็
เอ โลดเนาะ
โดย
ไม้ดีหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยไม้ยางโลด
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบแปดเซนทั้งหมด
อ๋อ
เจ็ดสิบแปดเซนไม้ยาวสิบสองโตไม้ยาวอืมโอ้ย
สิบแปดเซน
<coughs> ไม้อันนั้นมันเนาะ
โดย
ไม้ค้างไม้หยังมันนั่นแหละไม้เส้น
ไม้ค้างไม้เซนเพิ่นเอามาให้ มา
ลูกเราหิวนม
อ่ะก็ดีใจนำเนาะได้เห็นเลย
โอ้ยบ่จ่อหิวนมหิวข้าว
เฮาก็ ขอบอกขอบใจเพิ่นผู้ใหญ่ บ่าวแสนแล้วก็บ่าวลาว
เป็นบุญเป็นวาสนา
ผู้ใหญ่เฮาก็ได้นำเพิ่นลูกเมียก็ได้นำเพิ่นจนได้หาอยู่หากินนี่
เอาไปต่อยปากมัน มันเราเป็น
โอ้ยอย่าว่าก็ต่อยลูกปากลูกเขาจะมันจะโต
มามามาหายโพด
บ่เห็นว่า
อยากกินนมบ่จาก
ลูกเรา
โตล่า
ตัวละ
เอาเอาให้เราไปกินนมกัน
ตัวละ
เออโตล่าอยากกินนมแม่บ่จักเออแม่ไปเฮิงเลยเอาไปเด้อจะน้อยหมา
จ้า
เอาไปกินก่อนเด้อนี่
ให้เพิ่นมาก่อนให้แม่บักกิมมาก่อน
มันแห้งแนมอยู่เด้นี่โอ้ข่อยลืมว่ามันมันได้กินปิ้งไก่
อื ม
อืม
ให้แม่กินมาก่อน
ซื้อแบะใหม่บ่นี่แบะตัวนี้นี่
แม่ แม่บ่แม่นบ่
คือว่ามัน
แบ่นี่ แบ่เขาอันนี้
มันอยู่ใกล้แท้ฉันดอก
แบ่นี่เฮา เลี้ยงยากแบ่นี่เฮาอยากได้อยู่
อ๋อ
มาหลายขนาดมา ครบ
เลี้ยงยากแล้วก็ปลูกหันปลูกนี่ก็ยาก
โดย โดยเลี้ยงยาก
รักษายาก
มันกินข้าว
เด้อแบ้นี่
โดย
คันไผอยากเลี้ยงแบ้นี่ต้องไปอยู่ผู้เดียวอยู่โคกอยู่ป่ากลางดงกลางป่า
โดย เอาพูดว่าเรา
แบบว่าเลี้ยงแบ้นี่บ่อยากให้เดือดร้อนชาวบ้านนะนะพี่น้องเอ้ยบ่ให้เดือดร้อนคนอื่นเขาเออเราต้องรักษาสัตว์เราเลี้ยง
โดย โดย โดย
บ่ให้ไปกินของปลูกของพังเขาอ่า
โดย
คันว่าเลี้ยงก็อยู่ในขอบเขตบริเวณที่ดินเจ้าของ
มาหลายอหลีได้บ่าวเอ้ยนี่ บ่เลี้ยงได้สุดก่อนมาไปกินสองโต เบิดแม่โดย
แบ้หันใด เออ
เห็น
นั่นแหละ
<laughs> เห็นแต่หัวมัน
มันไป
มันไปนำโคกแล้วจักมาไผบ่เห็นมาผู้นั้นผู้นี้ดอกบ่อยากว่าใส่ดอก
แม่น แม่นแม่น
เป็นเป็นหมูเป็นงัวเป็นไก่นี่ก็บ่เสียนี่
โอ้หมาบางเจ้ามันก็บ่ถือกันได้กับแบ้เห็นแบ้มันไล่แล้วได้
ก็ได้ต้อง บางเทื่อมัน ไปหาหน้าเขาเด้เขาก็เลี้ยงมาไว้กัน กลางคืนไว้ไม่ให้มันเห่า
แม่น
แล้วก็ประสบแบ่เฮาไปแล้วมันครบนี่
แบ้แบ้บางโตมันก็กินข้าวบางโตมันก็บ่กินแต่มันลงไปเหยียบพี่น้องเอ้ย
โดย แบ่หลายโตก็ มาลายแน่เอาโไปไปไปให้พักก่อน
ไปไป
มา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 
พาลูกไปโลด
มาไปกินมา มา นี่เด้หากินก็ได้ซ้ำนี่เลยนี่
บ่
หากลมกินอยู่ดอกซ้ำนี่ฮะ บางมื้อไปไปมื้ออื่นไปบ่อนเก่าบ่ได้เลยนะ บ่แม่น
เบิดบ่
โดยบ่แม่นน้องใหญ่เป็นจุกลุกจุกลุกนำ
โอ
มันข้อนปลาขอน
ไปดูหากินวันพระวันศีลก็ยังหมานอยู่เนาะยังได้
โดย
เฮาไปวันศีลนี่แหละ
อย่าโกเอาเอาดึงนะ
แต่เก่าบางคนเขาหาวันศีลนี่ขี้สะแหนง
เจ้าอย่าเว้าบางคนเฮาไปมันแบบข้อยอยากได้
จะเอาลูกบ่เอ้ยจะเอาน้องบ่
อ่ะอ่ะดึงปะปีได้ล่ะ เออทำไมมากินมาแล้ว นั่งลุมเฮานั่งทึงอาลุงเออผู้ใหญ่เพิ่นนะเฮีย
หอยขึ้นมานั่งเพิ่นโลดนะ
นั่งนี่ก็ได้
คันกินนั่น
ลูกเราแอบ
ของกินมื้อนี้ตอนนี้ก็ ปิ้งไก่ก็จงไว้กินมื้อแลงนำ
โดย
<coughs> ให้ลูกให้หลานกินมื้อแลง
แม่น ไปอยากกิน
อันนี้ก็
โอ้
เด็กน้อยกินอันนี้ก็ผู้ใหญ่
อยากได้มักจกเบาเล่าเอ้ยอยากได้มักจกอยากขุดชาวหน้านี่
อยากสาวหน้า
โดยพอให้กุ้มกิน
โอ
อยากได้มักจกพอได้ป้านขั้นอยากได้อยากซาวหน้าว่า
้ โดยโดย สิเฮ็ดคันนาเนาะ
โดยอยากเฮ็ดคันหน้าอยากเฮ็ดคันหน้า
ป้านคันนา อืม
ลูกขึ้นก็แอบ
เพิ่นอยากได้หมักจกบ่มีหมักจกขุดเนาะ
โดยบ่มีมักจก
โดยโดยโดยบ่มีหมักจกขุดบ่มีหมักจกป้านพี่น้องเอ้ย
อยากพอได้ขุดหักไม้หักตอกน้ำไห้น้ำหน้า
โดย เออผู้หลักผู้ใหญ่ บ่าวส่วนนี่อยากได้ อ่าจกได้เสียมแหล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะพอได้สาวไร่สาวนาแล้วว่าเราก็อยากเฮ็ดอยู่แล้วว่า แต่บ่มีเครื่องมือในการทำการเกษตร เมื่อยบ่ผู้ไปสอนนี่ จะว่าหิวข้าวบ่จักผู้ไปสอน หิวก็เอาติบข้าวมาโลดจกกินกับปิ้งไก่นี่
ฮะ เอาไปล้างก่อน
เอาไปผัวไปเฮ็ดเมียไปหาแล้วก็ผัวไปเฮ็ดบัดนี้
เด้อ
สลับกัน
ไปเฮ็ดเนาะไปเบิ่งเอาไปเฮ็ดกัน
อืม
มามาเบิ่งมาเบิ่ง
เฮ็ดเป็นอยู่วะนี่
สโลมเบิดจักโมงมื้อน่ะ สาวน้อย
พอดีแจ้งนะ
แจ้งเลย
บอกป้ากันเด้อสบายดีเล่นเด็กเก็บ
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อแต่กูเตียบ
อืม
พอดีสโลมเบิดแจ้งเรา
อยากกินข้าวก็
กาพอดีเบิ่งลายมือมืดๆนะ
สบายดี
อยากกินข้าวก็เอาติบข้าวมาจกกินโลดกับปิ้งไก่น่ะปั้นกินก่อน
พี่ขึ้นมานั่ง ป้อนลูกจะนำหั่นแหละ
มือเป็นหยังหมอนี่
ป้อนลูกจะนำค่ะ
บ่กิน
ตัดมือเลย
เอาเอาติบข้าวมาทำไปเอาติบข้าวไป
กินไปเอาติบข้าวมาไปหาไป
น้องเจ้าก็หิวข้าวแล้วป้อนข้าวดีดอก
ติบข้าวมาให้น้องกินกับปิ้งไก่นี่ไป โตบ่อยากบ่ซะ
บ่มีแนวกินค่ะ ป้อนข้าวดีดอก
กินได้ติไก่นี่
กินได้
กินได้เราบ่ได้ขะลำ
เออบ่ได้คลำเนาะ
บ่ได้ขะดำคือนางร้อยดอก
โอ้โอ้แพงแพง
นางร้อยนี่กินบ่ได้ กินหยังก็ยาก
ไปสอนกับลูกเนาะ
โดย โอ้โอ้แพงแพงแพง
มันแม่นอยากกินนมบ่บังคับ ฮะสิให้แม่เจ้ามาจกนมให้เบิ่งอีกแล้วบ่ จักหน่อยจังกินเด้อบังคับเด้อ อ่ายาน่ะได้ทาให้ลูกอยู่บ่พดผื่นน่ะ
หาอยู่
ทาอยู่บ่
ทาดุแน่นะ
ทาคู่มื้อบ่
โดย
บ่ทา
อาบน้ำและสินอนและทาให้ลูกคู่มื้อเด้อ
บ่ได้สินอนแล้วยามมื้อเว้นเฮาน่ะ
ยามมื้อเช้าก็ทาคือกัน
ดุทาเอาอะไรให้มันเซา
บ่ได้ให้เจ้า นี่ ลุงบ่ได้ให้เจ้าเด้อ
อ่ะ
โอ้อยากกินปิ้งไก่ไปเลยแฮะกินข้าวซื่อมันก็บ่กินเลยเนาะ
เอาละเอาละโอ้แพงแพงแพงลูกแพง
เออแยะมันน่ะ
แพง
ใส่ปิ้งไก่ให้ข่อยแหน่บักหามันโตละว่ะ
อะไรมาหน้ามาละอีตึกงานฮะ
พูดพูดเอาซีดมันนะครับ อันนี้ไตมัน
บ่หมอสิกินเอง
กินเองกะเอาให้น้องซีดมันน่ะ ดีใจนำเด้อสิได้เฮือนแหละ มีไม้แหละเด้
ขา ตับอิหยังอะนะ ไตคือกันบ่
อะไรอะไรไปอีตอนเธอเฮ้ยมา
เอา
ก็จะกินนมเลย
อยากกินนมเออเอากินนมโลดซะ เอากินนมแล้วหันหลังมาเออ
เฮ้ย อ้าว
บ่ตีเลยเฮ้ยคนมันอยากเนาะเอาให้มันกินซะ
อืม
เออ
กลับได้จ้ะ
เด้หมอนี่ก็มาเปิดนั่นติบข้าวไว้นี่
ไปไปล้างมือบ่
เออ สงสัยมีดอันบายมือหมอนั่นอยู่จังว่า บ่กินน่ะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
มือมันบาดน่ะเด้มือเป็นแผลอยู่
เออ
น่าสิถูกมีดนั่นแหละ
เอาถ้วยมาใส่
<coughs> บ่ได้มีคนสอนบ่จั่งได้ส่ำนั้น
บ่ มีเรื่องน้ำบกเลยเด้อ
เอาใส่บัดนะใส่ถ้วย
เออ <coughs>
แกะใส่ถ้วย
แกะใส่ถ้วยแล้วนะไม้อันนี้ เดินเฮือนเขาก็ เพียงพี่น้องเอ้ย
ดินงาม
ดินงามเดินละเดินเพียงกว้างขวาง
ไปเอิ้นว่าเดินดินงาม ดินงามแหละมันบ่โนนมันบ่ตุบตุมันนั่นเด้เวลาเราปลูกเพชรปลูกหยังก็สบาย
อันนี้เขาปลูกหยังลงมาก่อนนี่เขาปลูกหยังนี่ซะหน่อย ปลูกหมักถั่วหมักแตงบ่เป็นคูอยู่นี่
บ่ ปลูกมันมาบ่เป็นเด็ดปะเลย
โอ้ขุดปลูกมัน
แม่ หั่น
กินโลดหำ
พ่อปลูกให้เลย
ใส่นางพินกับนางพรเด้ซะ
ไปลิ้น
อืม แสดงว่าตานางนี่ยังบ่พอเนาะ
โดย
ซื้อมาสองโคนสิอีกประมาณโคนหนึ่งหรือโคนปลายอีกสองโคนพอดีนะ พอดีคักเลยอ้อมหัว สามสิปลูกบัดนี้ผักหญ้า อ้อมฮอดหัวที่จริงนี่อ้อมออกมาฮอดกอกพี่ พี่กอกนี่ให้อยู่ในหัวโลดนี่
แม่
อาจสิขี้คร้านเข้าไปมั้ง
<coughs> พองัวมันจังบ่มาเซาะมาสนเด้ ใครอยู่แต่ว่าเอ่อกอกมีหัวแล้วกันงัวมาสูดมาสี ถือว่าไอเดียดีอยู่แต่ว่า เราเบิ่งหม้องใดนี่ อ่าหลังคามุงเพิ่นนี่มัน
ต่ำ
อยากขัดตัวนั้นแหละ ตัวไม้ค้างตัวเทิงน่ะมันสิเดอะหัวเด้เวลาไปโยกหั้นนะ เฮ็ดผิด
นั่นแหละมันต่ำ
เฮ็ดผิดแบบนี่นิดหนึ่ง เมียหาผัวเฮ็ดบาดนี้ บ่าวลาวถามว่าเป็นหยังงั้นผัวคือบ่ไปเมียอยากไปเองบ่ เปลี่ยนกันบ่อิ่มแล้วบาดนี้ เออ เอาข้าวดูใส่ปากให้ลูกดูบาดนี้ ข้าวกับปิ้งไก่มึงดูฮะ
ป้อนเขา
เจ้าหาขาดสารอาหาร ลูกก็ขาดสารอาหาร
เพิ่นก็ได้ยินหมอบอก
เออกินหยังก็ มีผักมีน้ำแหน่ อย่ากินแต่แห้งหลาย ใส่ของกินให้มันหลายๆแหน่
กินแกงหน่อไม้กระเพาะขึ้นกินแกงหน่อไม้หลาย ใส่ของกินให้ลูกนะกว่า ปล่อยเขาดีดอก
จ้ำเอาซะบ่อัน
เกินเองฮะล่ะ
ปิ้งไก่นั่นก็ดี
<laughs> จำเอาแต่กินมันเลยก็จำ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อืม ยังไงเอา
แซ่บบ่ตัวละ
ดูเจ้
ข้าวแถวนี้ก็ฝนบ่ตกแห้งบ่เป็นตาสิได้เกี่ยว
ตายหมด
มันสิตายเบิดน่ะ
ไม่เกี่ยวเลยนะมันแดดมันเหาะเนาะ
เด้องัวเด้อมันหาดึงกินทงเกลือเด้อฮะ ทงเกลือทงแป้งนัวและเอาไว้ต่ำๆไว้เนี่ย <coughs>
คิดว่า
ใช้อันปิ้งซีนไก่นะมันมาไปแล้วบ่นะ
อะไรอ่ะ
เออ ว่ามันญาติกันยังลุม
เออ
เจ๊เจ๊
ฮ้อนเอาอีหลีพี่น้องไอ้บ้านนี่ป๊าดเด้อ สุดยอดเลยสมบัติแดดแท้
เอาเอาเอาเตะ เอา
ดูไก่เฮ้ยไปบ่มันไปนั่น สูงก็
วีชอบเจอนะ มาแล้วมา
มัน
เยอะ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 
มั่นใจอีหลีเนาะ
เยอะเยอะเยอะ อืม
นั่น มันก็บกสิตกลงมาใส่หัวเจ้าให้นาง ฮ้อน อืม อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตามนั่นแหละเนาะก็ดีใจนำครอบครัวพ่อลูกห้าเพิ่น
สิได้เฮือน
สิได้เฮือน ได้เฮือนได้อยู่เฮือนใหม่ไวๆเนาะ ขยับขยายออกจากตูบนี่แหละ อยู่ตูบนี่มันก็สิคับแคบแหน่จักหน่อยคนมันหลายหั้นนะ เนาะ
เจ็ดคนเนาะ
เจ็ดคนพ่อแม่ลูกครอบครัวนี่ <coughs>
นี่ติดแต่เป็นบอกไป แพงแพงแพง
เป็นหยังวะครับ ผัวกำลังสิเฮ็ดกินเนาะใส่ละหวกบ่ ล้าง ปลาซิวน้อย
ละพวกใช่บ่ได้มีหลังปลาซิวหั่นเลย
เออล้างปลาซิวเลือกขี้เหงื่อออก
เลือกขี้เหงื่อ
อ่ะเฮาก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เอ่อบ่าวลาวพาเพลินเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม เนาะทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สุดท้ายก็ ขอให้ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเบิดทุกผู้ทุกคนนี่แหละอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจบว่าซั่นซะ ให้อยู่ดีมีแฮง ก็สิมีอยู่ดอกคนที่เบิ่งคลิปจบหรือว่า
บ่จบ
บ่จบก็ดีเนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหยังทำหยังก็ ขอให้ราบให้ลื่นเนาะ เดินทางไกลทางไกลก็ไปตลอดปลอดภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เนาะ อ่ะสบายดีซะหน่อยสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี เอฟ ซี
พยายามเว้าหลายๆในเด้อเจ้าเว้าให้เป็น เนาะ อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี